ครับก็สวัสดีนะครับ ผม นายชูสง่าปันพรมหรือครูชูนะครับ ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดระยองนะครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับทักษะการดำรงชีวิตประจำวันนะครับ เนื้อเรื่องวันนี้ที่จะสอนก็คือการล้างภาชนะแก้วน้ำ สำหรับนักเรียนนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ในการ ล้างแก้วน้ำก่อนนะครับ ก็จะมีแก้วน้ำของเด็กนะครับ ของนักเรียนนะครับ ก็จะมีอยู่หลายใบให้นักเรียนฝึกนะครับ 2ก็จะเป็น น้ำยาล้างจานนะครับ เพื่อใช้สำหรับล้างแก้วนะครับ แล้วก็ฟองน้ำล้างนะครับ แล้วก็จะเป็นมีก๊อกน้ำนะครับ แล้วก็จะมีซิงค์สำหรับล้างแก้วนะครับ ก่อนอื่นขั้นแรกเราก็นำแก้วมาล้างน้ำ เปล่าให้ทั่วก่อนนะครับ แล้วก็นำ น้ำยาล้างจานบีบใส่ ฟองน้ำนะครับ แล้วก็มาตีให้เป็นฟองนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนนะครับ หยิบแก้วขึ้นมาแล้วก็ถูนะครับ ถูข้างใน ให้ทั่วให้สะอาดนะครับ แล้วก็ข้างนอกนะครับ ทำให้จนสะอาดนะครับ แล้วก็ ถูจนครบทุกใบนะครับ ถูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำจนสะอาด ทุกใบนะครับ พอนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ในเมื่อเสร็จแล้วก็จะมาให้นักเรียน ทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับ โดยการเปิดก๊อกน้ำแล้วก็นำแก้วมาล้างนะครับ น้ำเปล่าให้สะอาดนะครับ แล้วก็นำไปคว่ำ ทิ้งไว้นะครับ ทำจน ครบทุกแก้วนะครับ ทุกใบนะครับ เมื่อทำความสะอาดครบทุกใบแล้วนะครับ ให้เราปิดน้ำ แล้วก็เก็บภาชนะ สำหรับล้างจานเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ขอเสร็จการสอนเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ